สวัสดีครับวันนี้นะครับก็คือ ผมมาแก้อาการนะครับ power amp เสียงเบา นะครับตัวนี้เป็น Class AB นะครับเป็น Class AB ตัวนี้ นะครับของ Sony นะครับ อาการก็คือ เสียงเบานะครับไม่ใช่ power ไม่แรงนะครับแต่เป็นที่ตัว ภาค cross นะครับของ power ตัวนี้ นะครับก็คือสัญญาณมันเบา นะครับสาเหตุก็คือ gain นะครับ gain ขยายนะครับที่เข้ามานะครับสัญญาณเข้ามาแล้วก็มาผ่าน volume ตัวนี้ นะครับเนี่ยมาผ่าน volume ตัวนี้ แล้วก็ส่งไปให้ IC ตัวนี้นะครับเป็น IC buffer นะครับขยาย gain ในชุดแรกนะครับแล้วก็ส่งไปให้ power นะครับมันเบา นะครับตัวนี้ก็คือทำการแก้เสร็จเรียบร้อย นะครับก็คือเปลี่ยน ตัวเดิมเป็นตัวต้านทาน 68K นะครับตัวนี้ยกออกใหม่เป็น 500K นะครับเพื่อเพิ่มเกณฑ์ขยายให้มัน นะครับสัญญาณของเดิมนะครับก็คือถ้าเร่ง volume สุด นะครับถ้าเร่ง volume ตัวนี้สุดก็จะออกแค่6โวลต์นะครับโดยที่ไม่ต่อปีนะครับจะออกแค่6โวลต์นะครับคือเพียวๆ นะครับแต่ตัวนี้แก้ใหม่นะครับแก้ใหม่ก็คือยกเกณฑ์ขยายขึ้นนะครับ สำหรับชุด cross นะครับไม่เกี่ยวกับตัว power นะครับpower ถามว่าแรงไหมตัวนี้แรงนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่มกำลังวัตต์ นะครับแต่ว่าพอเพิ่มเสร็จนะครับเช็คสัญญาณนะครับออกแค่6โวลต์ นะครับก็เลยมาแก้ไขที่ชุด cross นะครับก็คือ gain ขยาย ของทั้ง2ตัวนะครับอันนี้แก้เสร็จแล้วนะครับชุดหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้แก้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกณฑ์ขยายมันจะเพิ่มจริงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับเปรียบเทียบฝั่งที่แก้แล้วกับฝั่งที่ยังไม่ได้แก้ นะครับมาดูนะครับวัดไฟให้ดู ฝั่งนี้นะครับตัวนี้แก้แล้วนะครับดูไฟนะครับ นี่ครับ27โวลต์นะครับเอาพุตออก27โวลต์ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้แก้นะครับเห็นไหมครับ 6.3 โวลต์นะครับก็คือเร่งสุด เท่ากันนะครับเร่งสุดหมดเลยนะครับเร่งสุดหมดเลย นะครับเร่งสุดทั้งหมดเลย นะครับนี่ นะครับก็คือแก้ชุด buffer นะครับชุด buffer นะครับส่วนภาคขยายก็คือแรงอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ